สวัสดีครับอยู่กับผมนะฮะ ใจหวานเจี๊ยบอีกแล้วครับวันนี้นะฮะใจแจ๊ดแจ๊ดใจนะครับมีใจก็ต้องมีแจ๊ดนะครับวันนี้นะฮะอยู่กับผมใจหวานเจี๊ยบนะครับเทพบุตรแห่งทออโต้นะฮะเทพเจ้ารถมือ2คัดเกตมีนบุรีวันนี้ผมอยู่สาขา2สุวินทวงศ์ซอย1/1นะสามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยถ้าสนใจนะครับทั้ง add ไลน์หรือโทรหาผมเบอร์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับนะฝั่งขวามือของผมสีเทาคันนี้ผมจัดมาให้แล้วครับวัยรุ่น GK พร้อมหรือยังฮะนะฮะรถหายากรถ rare item นะครับมาดูสภาพภายนอกภายในนะครับออปชั่นเป็นยังไงบ้างมาดูนะฮะคันนี้ HONDA JAZZ GK นะครับ 1.5 RS ตัวท็อปนะครับปี 2018.19 เลขไมล์ 131,000 โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมประวัติศูนย์ค่าตัว 439,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 ไปปลาย 8,000 ต้นๆนะฮะตลอดอายุสัญญาไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนครับพี่ครับนะอ่ะนะมาดูออปชั่นคันนี้เลยครับ Jazz GK ตัวท็อปสีสวยเดิมโรงงานครับไฟหน้าได้เป็น Full LED ไฟ Daytime Running Light นะครับไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าโลโก้ได้เป็นโครเมียมนะครับสัญลักษณ์ RS แท้จากโรงงานนะครับตัวสปอยเลอร์ด้านหน้าตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับของแท้จากโรงงานนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับได้ล้อแม็กสวยๆเดิมๆแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับร่องดำปัดหน้าเงาแบบนี้ยางปี 2024 ได้ยาง 185/55 R16 แม็กขอบ 16 สวยๆเลยครับได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับพี่ๆครับเป็นตา Honda ทั้งหมดกระจกมองข้างพับไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยว LED นะตัดกับสีตัวรถด้วยสีดำนะฮะดุๆหน่อยนะครับกันศาสตร์ใส่มาให้ครบนะครับกุญแจได้เป็น Smart Keyless ที่เปิดเป็น Smart Entry นะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะโครงสร้างด้านซ้ายหน่อยนะครับอ่ะนะตัวน็อตเสา B นะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับแผ่นเพจ GK อยู่ครบนะครับเสา N สปอตเม็ดอาร์ตต่างๆรอยมาร์คสีอยู่ครบหมดในส่วนของตัวภายในคุมโทนสีดำได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำเดินด้ายสีส้มนะครับจัดพรมกระดุมมาให้แล้วเต็มคันครับผม นะด้านท้ายก็กระจกแท้เดิมนะได้กระจกแท้เดิมทุกบานเหมือนกันนะครับอ่ะนะแล้วก็นะฮะเบาะสามารถพับได้แบบนี้นะครับกางขึ้นมานั่งได้แบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นไงฮะห้องโดยสารด้านหลังคือกว้างนะเข่าไม่มีชนแน่นอนนะครับแล้วก็เบาะสวยๆตึงๆไม่มีฉีกไม่มีขาดแน่นอนพับเบาะได้แบบนี้ นี่ฮะแฮชแบ็ก5ประตูสไตล์ Jazz GK นะครับ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแท้เดิมจากโรงงานเป็น LED นะสัญลักษณ์แจ๊สนะครับแล้วก็เดินเส้นโครเมียมเป็นตา Honda โครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับสัญลักษณ์ RS แท้จากโรงงาน iVTEC นะครับ กระจกด้านหลังเป็นปั๊มส้มเดิมโรงงานนะครับสปอยเลอร์หลังชุดแต่งหล่อๆมาให้จากโรงงานไฟเบรกด้วย3เสาอากาศเดิมจากโรงงานนะฮะติดต่อมาภายใน3วันนะสำหรับ Jazz GK คันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นครีบฉลามให้เสาอากาศแบบครีบฉลามแบบหล่อๆเลยนะครับอ่ะในตัวของ สัญญาณนะครับนะนี่ นะกันชนนะการถอยด้านหลังนะครับก็มีให้มา2จุดนะครับตัวสเกิร์ตด้านล่างนะครับก็จากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับไฟเบรกดวงที่3มาครบกล้องถอยหลังมีให้ครบจากโรงงานเลยนะครับ มาดูสปอร์ตเม็ดอาร์คด้านหลังกันหน่อยนะครับ ว่าท้ายสวยขนาดไหนครับสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะตัวน็อตนะครับนี่ฮะ นะน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์ค3จุดครบนะครับนี่สปอร์ตเม็ดอาร์คมี 3 จุดครบเลยนะครับรางน้ำฝนโครงสร้างสวยๆ เดิมๆครับนะแล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านข้างให้นะอ่ะนะครับอุปกรณ์แม่ลงแม่แรงอยู่ครบหมดนะครับนะยางอะไหล่มีให้นะครับตัวโครงสร้างถังเนี่ยทางมะพร้าวเนี่ยคือเดิมโรงงานเลยสีแท้สีเดิมจากโรงงานครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านหน้ากันนะครับว่า GK ตัวท็อปคันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ อ่ะนะมาดูตัวเสา B ฝั่งคนขับก่อนเลยนะครับ ตัวน็อตนะไม่มีชนจากด้านข้างแน่นอนน็อตสวยๆเดิมๆนะครับนี่นะรอยสปอร์ตเม็ดอาร์คต่างๆ รอยมาร์คสีโรงงานเดิมๆนะครับสวยๆนะฮะกระจกฝั่งคนขับปรับขึ้นลงออโต้ทั้ง 3 บานเป็น manual กระจกมองข้างพับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ โหมด econ มีให้นะครับโหมดการเลื่อนถลายมีให้นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทก่อนนะ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะครับ3ก้านนะครับมีพวงมาลัย multifunction รับสายวางสายได้นะครับ cruise control นะครับมีเกียร์ paddle shift โหมดแบบนี้ให้ด้วยสปอร์ตแบบขับสนุกสนุกมันๆครับเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับอ่ะนะครับหน้าปัดด้านหน้านะครับเป็นจอดิจิตอลนะครับนะเลขไมล์131,827 กิโลนะครับได้เป็นจอสกรีนเชื่อมต่อนะครับได้หมดเลยนะครับ FM AM Bluetooth นะครับได้หมดนะฮะและแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับตรงกลางเป็นจอดิจิตอลนะครับตรงนี้ปุ่ม Engine Start อยู่นี่สวยๆเลยนะครับเกียร์ออโต้ CVT ขับสนุกขับง่ายนะครับ Power Outlet อยู่ตรงนี้นะครับกุญแจเป็น Smart Keyless นี่สวยมาก หวานเจี๊ยบเลยครับ มาเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะครับ ว่าแจ๊สคันนี้นะฮะห้องเครื่องด้านหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับ สวยๆเดิมๆไหมนะ อ่ะนะครับ หายากแล้วนะครับนะเป็น rare item นะครับแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สปอร์ตเม็ดอาร์คต่างๆ คือเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับนะตัวน็อตฝากระโปรงนะครับสวยๆเดิมๆน็อตโครงนะครับน็อตคานด้านขวาของตัวรถไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับน็อตเดิมๆสปอร์ตเม็ดอาร์คเบรก ABS มีครบนี่เลยดูได้เลยนะครับน็อตไม่มีถอดไม่มีชนจากด้านข้างแน่นอนนะครับด้านหน้านะครับนะไฟหน้าได้แท้เดิมนะครับนี่ฮะตัวน็อตนะครับล็อกฝากระโปรงด้านหน้าคานด้านหน้าก็ไม่มีถอดนะครับไล่มาฝั่งด้านซ้ายนะครับตัวน็อตชุดสีรอยมาร์กรอยแต้มสีครบนะครับตัวน็อตคานด้านซ้ายเห็นไหมฮะไม่มีถอดไม่มีแกะสปอร์ตเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆครับนะ Honda i-VTEC ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านครับไม่มีน้ำมันหยดรั่วซึมเลยรอยมาร์กรอยแต้มสีครบนะครับจากโรงงานโอ้โหเป็นไงฮะคันนี้ ผมบอกละเอียดยิบขนาดนี้แล้วผมบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ Honda Jazz GK 1.5 RS ตัวท็อปปี 2018.19 เลขไมล์131,000 โลนะครับ ค่าตัว 439,000 บาทนะถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลย คันนี้ก็นะผ่อนอยู่ 7,000 ไปปลาย 8,000 ต้นๆ ตลอดอายุสัญญานะครับนะอ่ะประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ผมใจหวานเจี๊ยบกับ Jazz GK ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ